ตามแม่นะ พูดในใจหรือพูดออกมาก็ได้ ข้าพเจ้า ขอตั้งจิต น้อมบูชา บุญแห่งทาน ศีล ภาวนา ถวายบูชา พระพุทธองค์ ถวายพระมารดา พระบิดา และทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ ที่แห่งนี้ และที่ปกปักรักษา คุ้มครองตัวข้าพเจ้า ทุกพระองค์ทุกพยาน และขอตั้งจิต แผ่บุญนี้ให้กับเทพเทวดา ที่ปกปักรักษา พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย บุตรบริวาร ญาติพี่น้อง ครูบาอาจารย์ ที่เรารักเคารพบูชา แผ่บุญไปถึงทุกๆท่าน ให้กับเทวดาที่ปกปักรักษาทุกท่านได้มีความสุข และขอตั้งจิตอุทิศบุญกุศลนี้ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามข้าพเจ้ามาในชาตินี้ ที่เห็นเป็นตัวตน เห็นผู้คนที่สร้างบาปกรรมกับข้าพเจ้า ดังมีรายนามต่อไปนี้ ให้นึกถึงคนที่ทำร้ายเรา แล้วก็อโหสิกรรมแผ่เมตตาให้กับเขานะลูก แล้วก็ตั้งจิตให้อภัย อโหสิกรรม แล้วก็แผ่บุญนี้เพื่อชดใช้กรรมต่อกัน ไม่ขอผูกกรรมต่อกันอีก ไม่ขอจองเวรต่อกันอีก ขอจบกันแค่ชาตินี้ ไม่ขอจองเวรอีกต่อไป ขออโหสิกรรมให้ ขอตัดกรรมต่อกันแค่นี้ และตั้งจิตนะ ข้าพเจ้า จิตวิญญาณดวงนี้ ไม่ว่าชาติใดภพใด หากเคยทำร้ายผู้ใดไว้ ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ตั้งใจปฏิบัติ สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตานี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพื่อแผ่บุญกุศลแห่งทานศีลภาวนา ให้กับท่านทั้งหลาย จงมารับ ณ บัดนี้ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงมารับบุญกุศลที่ข้าพเจ้าอุทิศให้นี้ แล้วอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า เปิดทางให้กับข้าพเจ้าได้มีการงาน การเงิน มีสุขภาพ มีความรักที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดี เปิดทางให้ข้าพเจ้ากิจการงานเจริญรุ่งเรือง มีความสุขความสำเร็จ หน้าที่การงานก้าวหน้า เติบโต เป็นที่รักของทุกๆคน และสามารถเป็นที่พึ่งพาของผู้คนรอบกาย ได้ตลอดไป สาธุ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกลึกๆ